สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในทำพาเบาได้คือเก่าครับ มาเมื่อนี้เฮามาทำหน้าที่แทนผู้เฒ่าครับ ยังคอยที่ซอยเดิมว่าซั่นว่า กับป๋าสมบัติ อดีตรถบ้านไร่ สีแดง เปลี่ยนรถแล้ว เพื่อได้เลื่อนตำแหน่งได้ขี่รถตู้แล้วนะเจ้าของยังได้ขี่รถสองแถวคือเก่า น่าจะเกือบสามสิบปีคันนี้ <laughs> อยู่หมองหนีนะ ป๋าสมบัติเราได้เลื่อนเลื่อนคันนะในขี่รถตู้แล้วนะเจ้าของยังขี่สองแถวคือเก่าอยู่ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องอยู่คิวรถครับ คือเก่าแหละครับ ส่ง ส่งลูกส่งหลานนะเขานะคราวนี้ว่าส่งน้องส่งนุ่งมันมันไก่ย้ำแล้ว ส่งลูกส่งหลาน ไปโรงเรียนกันครับ นี่ครับ เจ้าคุณปู่ครับเฒ่าสะแลแกสะลาแล้วหอมกันกับคนแล้วล่ะ รีวิวกันครับ นี่รถ เค เอส ยี่สิบเอ็ด ครับเนี่ยรุ่นนี้ครับ รถรุ่นนี้เขาเรียกรถ เค เอส ยี่สิบเอ็ด Isuzu เค เอส ยี่สิบเอ็ด ครับร้อยแรงฝาขาว เครื่องเป็นเครื่อง ซี บี ดี หนึ่ง ครับ มันจำความได้ตั้งแต่ผมอยู่ป สี่มั้งครับทุกคนนะป สี่ก็เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตั้งแต่ผมอายุสิบเอ็ดสิบสองปีครับ ประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปีได้ครับที่อยู่น้ำครอบครัวผมมาคันนี้ครับ ส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียน ตลอดจนเป็นเจ้าเป็นนาย ได้ดีได้ดีก็หลายผู้หลายคนครับ นี่แหละ ก็เลย ถ่ายคลิปบรรยากาศยามเช้าครับนี่แหละตลาดจังหวัดชัยภูมิ เบิ่งกันครับ แต่ก่อนเป็นรถ ธรรมดา ที่เป็นหลังคาเปิดโล่งครับแล้วนี่ ผู้เฒ่าเอารถไปเฮ็ดแบบ เป็นกระจกเนาะ ครับเพื่อให้ ร่วมกับสมัยของ ลูกหลานครับมีพัดลมเก่า บ่ได้ล้างครับเพราะ ไปผ่าตามา ก็เลย บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังผมก็มาขับแทนเราได้ สองสามมื้อเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศครับรีวิวให้เบิ่งนำ ว่าเช้าแต่ละเช้าเฮ็ดหยังแหน่ อันนี้ก็เฮ็ดมาจากอันหยังก่อนนะ อดีตพ่อผู้ใหญ่บุญทัน บ้านหนองหวะ ตำบลโนนศิลาอำเภอ เอ้ย บ้านหนองหวาตำบลหยังมุ้นนะ แต่ว่าอำเภอโนนศิลาครับ จังหวัดขอนแก่นครับเนี่ย เฮ็ดมาได้หลายปีแล้วล่ะนะครับ ที่หาแนวมาขัดเลสให้เราอยู่ เพราะว่ามันบ่เหลี่ยมปานใด นี่ละ รถก็เฮ็ดโครงสร้างมาใหม่ครับเพราะว่ามันอยู่ในห้องนี่ยี่สิบจักปีแล้วนะ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปีครับ เฮ็ดพื้นใหม่ครับเปลี่ยนพื้นใหม่ เฮ็ดขัดสีใหม่ครับดามขัดสีใหม่เพราะว่ามันเก่ามันผุ นี่ละ อาชีพตั้งแต่ผม อยู่ป ห้าเริ่มขับรถคันนี้ตั้งแต่ป เริ่มหัดขับป ห้าครับ มาเป็นอยู่ป หกหรือม หนึ่งนี่แหละครับนะ ครับ ได้ขับกลับบ้านให้ผู้เฒ่าเทื่อนึงตำรวจจับครับ บุ้ยไปกับชี เบิ่งด้านนี้ ยางก็สึกหรอตามอายุการใช้งาน ดีได้ไปเฮ็ดไปเปลี่ยนอยู่ ทางนี้ก็โลนแล้วห่มผ้าเหลืองแล้วยางอะไร เดี๋ยวพาคำเบิ่งฟังนั่นครับ แต่ก่อนแต่ก่อนคิวรถนี่ คิวรถนี่ที่อยู่เมืองหันนะครับ เขาเรียกว่าตรงนี้ซอยทานตะวันนะครับซอยทานตะวันซอย ถ้าตามภาษาโบราณก็เป็นซอยตากแดดครับ แต่ก่อนเกินซอยตากแดดตรงนี้ ตรงนี้แต่ก่อนนี่ที่มีนักเรียนมาหลายครับคิวรถบางนี้เป็นคิวรถบ้านค่ายบ้านเข้านะครับ บ้านไร่ บ้านยางนาดี ครับ หนองอ้อวังกำแพงอยู่บริเวณน้ำกันนี่เบิดครับ เดี๋ยวนี้ก็ตามสภาพครับตามสภาพของระบบ เศรษฐกิจของความเจริญของการคมนาคมนาคมสมัยนี้ครับมันเจริญขึ้นเนาะ อ่าพี่น้องจากรถโดยสารคันนี้ครับก็ที่เป็นรถตู้จังซี่หรือรถตู้ คอมมูเตอร์นะครับมาบริการหรือว่ามารับส่ง ลูกหลานนะครับน้องๆหนูๆลูกๆหลานๆทุกผู้ทุกคนนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนไปตามฤดูกาลตามยุคตามสมัยครับพี่น้อง เพราะว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปคนก็ หวังความเจริญ นะครับแล้วก็หวังความสบายให้กับลูกกับหลานครับ ก็นี่ละเอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง ครับว่าชีวิตคนเฮามันบ่ได้สวยหรูเสมอไป นะครับ อืมแต่ก่อนเพิ่นก็พากันย่างมาตลาด ขี่จักรยานมาตลาดเนาะ ตอนนี้ก็มีการคมนาคม <laughs> ที่มันทันสมัยขึ้นครับมีรถโดยสาร อ่ามีรถ ตู้ มีรถไฟฟ้าบ่เนาะซุมื้อนี้ นะครับ เอา นี่ละ นี่ละพาลูกพาหลานเฮา ได้ดีได้ดีมาเอามันอย่างอีก บ่
ลูกแม่
หนูบ่อยากไปโรงเรียนติ
เอามาให้พ่อมันพี่ก็ได้
อืมมาอีดูดนมแม่มันให้ อีเลีย หนูไม่อยากไปโรงเรียนนะเห็นบ่นะ ปั่นในคลิปวะ โอ้ยอยากไปโรงเรียน <laughs> ซอยนี้มีอย่างหลายอย่างครับพี่น้อง เอา นี่เอาบรรยากาศช่วงเช้าๆครับให้พ่อให้แม่พี่ให้น้องเขาเบิ่งร่วมกันนะครับ เอาฝากเป็นกำลังใจให้ให้ทำพาเว้าได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ เฮ็ดหลายหลากหลายอย่างครับ ก็เลยได้ถ่ายบรรยากาศหลายๆอันหลายๆอย่างให้พี่น้องเบิ่ง ผู้ไปก็ไปครับโรงเรียน ผู้อยู่ก็อยู่ผู้ลอยก็ลอยธรรมดาตามยุคตามสมัยเขาเนาะ บ่ว่ากันครับ เอาพี่น้องให้คลิปนี้ให้พ่อแม่พี่น้องของเราครับสุขุสุขคนโศกโศกบันหมานร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับ อ่าเอาคลิปบรรยากาศการประกอบอาชีพ หลายๆอย่างของมวยทำครับมาให้เบิ่ง กับพี่น้องก็จะเฝ้าเปิดเฝ้าเบื่อกันเด้อครับเพราะว่า เฮ็ด เพื่อให้ฮู้ดูเพื่อให้เห็นครับ เป็นเพื่อให้เกิดความยั่งยืนครับพี่น้อง เอาถ่ายคลิปนี้ให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับไม่ทำพาบอกได้คือเก่าพี่น้อง